นับถอยหลังจากนี้หากเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้เราจะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะครับตอนนี้เริ่มที่จะเห็นสัญญาณของการเปลี่ยนถ่ายฤดูแล้วนะครับสัญญาณที่ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ผมอยู่กับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ก็ปลายฤดูร้อนแล้วครับกำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับตอนนี้เราพบเห็นสัญญาณอะไรบ้างที่ถือได้ว่าจะเป็นสัญญาณของการเข้าฤดูฝนครับ
ครับปกติฤดูฝนประเทศไทยเรา จะเริ่มในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมนะครับตัวการที่ทำให้เกิดฝนก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ครับ อืมครับ
ซึ่งจะพัดจากทะเลอันดามันเข้ามานะครับซึ่งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่ปกติก็จะเริ่มประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือร่องมรสุม นะครับร่องมรสุมหรือร่องความกดอากาศต่ำนะครับซึ่งจะก่อตัวขึ้นมาเมื่อมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดียกับในทะเลจีนใต้หรือมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวชี้
ครับ
การเริ่มต้นของฤดู
ครับ
ฝนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราตรวจพบก็คือ
อืม
เริ่มมีแนวโน้มหรือหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย
ครับ
นะครับซึ่ง ตัวนี้เราคาดว่าจะเป็นพายุไซโคลนในอนาคตนะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวดึงให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากมหาสมุทรอินเดียเนี่ยพัดเข้ามาและก็จะเป็นตัวที่เริ่มของร่องมรสุม
ครับ
นะครับซึ่งเราคาดว่าก็คงจะประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมนี้แหละครับ
นี่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเมื่อเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมความกดอากาศต่ำที่ว่านี้ตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประเมินไว้มีโอกาสมากน้อยขนาดไหนครับที่จะกลายเป็นพายุไซโคลนครับ
ครับในเบื้องต้นที่เราตรวจสอบข้อมูลเนี่ยมีแนวโน้มสูงมากที่จะ ก่อตัวเป็นพายุไซโคลนนะครับแล้วก็คงจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศอินเดียทางด้านทิศตะวันออกนะครับหรือประเทศบังคลาเทศในแนวตรงนั้นนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวดึงให้ลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
ครับ ครับ
เข้ามาสู่ประเทศไทยได้แรงมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันมันก็จะดึงให้ร่องมรสุมปรากฏชัดขึ้นนะครับซึ่งปกติเดือนพฤษภาคมร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนบนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดึงให้ฝนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นฝนที่เริ่มต้นต้นก่อนก็จะเริ่มในภาคกลางกับภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับแล้วเมื่อร่องนี้ขยับขึ้นไปฝนก็จะขึ้นไปอยู่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ครับ อืมครับจากการที่เราประเมินหรือว่าคาดการไว้มีโอกาสมากน้อยขนาดไหนครับที่พื้นที่ทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเราจะได้รับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนากลายเป็นไซโคลนในอนาคต
สำหรับตัวหย่อมความกดอากาศต่ำไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับกับประเทศไทยก็คงเพราะว่าไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยแต่เป็นตัวดึงให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในแนวนี้นะครับประเทศไทย
ครับ ครับ
ตั้งแต่ภาคกลางลงมาก็จะได้รับอิทธิพล
อืม
ในเบื้องต้นนะครับโดยเฉพาะร่องที่พาดผ่านอยู่เนี่ยก็จะทำให้ฝนตก
ครับ
กระจายเป็นบริเวณกว้างๆนะครับหลังจากนั้นก็จะลามเข้าไปในภาคเหนือเมื่อร่องนี้ขยับสูงขึ้นไปครับ
อืม ครับ แอบคาดหวังได้ไหมครับว่า อิทธิพลเหล่านี้น่าจะส่งผลดีกับทางพื้นที่จังหวัดตากหรือว่าทางด้านเขื่อนภูมิพลที่อยู่ทางบริเวณของทางภาคเหนือ
ครับก็ก็ตัวนี้ก็จะจะส่งผลทำให้บริเวณภาคทางด้านตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็คงจะมีน้ำลงไปในตามอ่างตามเขื่อนนะครับส่วนเขื่อนภูมิพลนี่จะได้รับอิทธิพลเมื่อฝนตกในในลุ่มน้ำในภาค
ครับ
เหนือ
ครับ
เป็นหลักนะครับ
แต่เราก็ยังคงต้องประเมินสถานการณ์กันวันต่อวันถูกต้องไหมครับ
ครับก็ต้องติดตามครับเพราะว่าเราก็ติดตามว่าวันไหนที่จะเป็นการเริ่มต้นของฤดูฝนเพราะการเริ่มต้นฤดูฝนเนี่ยจะต้องเริ่มเมื่อลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังพอสมควรแล้วก็มีฝนตกต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับลักษณะฝนที่เกิดจากฝนในฤดูฝนจากลมมรสุมเนี่ยจะเป็นฝนที่ตกต่อเนื่องนะครับตกกระจายเป็นบริเวณกว้างซึ่งจะต่างกับฝนที่ตกจากฤดูร้อนในช่วงนี้
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งเป็นฝนที่ตกในช่วงบริเวณพื้นที่แคบๆแล้วก็ตกในช่วงเวลาสั้นๆครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็หายไปนะครับ
ครับทีนี้กลับไปดูในอดีตครับ ก็ในช่วงของเมษายนพฤษภาคมครับ พายุหมุนเขตร้อนที่เกิดตรงบริเวณของทางฝั่งตะวันตกมหาสมุทรอินเดีย ก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาลาที่เคยส่งผลดีกับประเทศไทย
ครับ
รวมถึงนากิสที่สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับพม่า มีปัจจัยอะไรบ้าง หรือว่ามีแนวโน้มยังไงที่จะทำให้เกิดพายุรุนแรงแบบขั้นนั้น หรือว่าในประเทศไทยหรือว่าประเทศพม่าจะเจอบ่อยไหมครับแบบนี้
สำหรับพายุไซโคลนที่จะเข้ามาในพม่าหรือในประเทศไทยเนี่ยส่งผลโดยตรงนี่คงจะน้อยนะครับปกติพายุไซโคลนที่เกิดในมหาสมุทรอินเดียเนี่ยจะมักจะเคลื่อนตัวขึ้นในชายฝั่งที่อินเดียหรือบังคลาเทศเป็นหลักนะครับซึ่งตัวนี้เราก็คาดว่าจะลักษณะการเคลื่อนตัวจากลักษณะนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจะต่างกับตัวนากิสซึ่งตัวนั้นมันผิดปกติคือมีความรุนแรงแล้วก็เข้าที่บริเวณประเทศพม่าโดยตรงนะครับซึ่งส่งผลให้พม่าเกิดความเสียหายในในครั้งนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ โอกาสเกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ แบบนี้ก็น่าจะสบายใจได้
ครับผม
ครับ
ประเทศไทยควรระวังในส่วนของพายุไต้ฝุ่นหรือพายุ
อ๋อ ครับ
ส่วนร้อนที่มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกมากกว่านะครับเพราะโดยหลักการเคลื่อนตัวของมวลอากาศในช่วงนี้นะครับ
อืม ครับ
อากาศก็จะส่วนใหญ่มวลอากาศต่างๆก็จะเคลื่อนจากทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับเคลื่อนจากเหนือไปใต้แล้วเฉียงเฉียงไปทางทิศตะวัน
ครับ อืม
ตกนะครับซึ่งไซโคลนที่ก่อตัวก็จะเคลื่อนเช่นกันนะครับขึ้นไปในในประเทศอินเดียนะครับ
ครับ ครับ ค่าเฉลี่ยของพื้นที่ทางด้านฝั่งตะวันตกหรือว่ามหาสมุทรอินเดียนี่แต่ละปีเป็นยังไงครับสำหรับพายุที่จะเข้ามามากน้อยขนาดไหน
พายุที่ก่อตัวในมหาสมุทรอินเดียนี่ค่อนข้างจะน้อยนะครับปีหนึ่งก็ไม่ไม่กี่ลูกนะครับมหาสมุทรอินเดียหมายถึงรวมรวมทั้งอ่าวเบงกอลและรวมรวมทั้งฝั่งทะเลอาระเบียนนะครับ
ครับ ครับ
พายุส่วนใหญ่จะก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกมากกว่า
อืม
นะครับเพราะว่ามหาสมุทรแปซิฟิกนี่เป็นบริเวณที่มีทะเลเป็นพื้นที่กว้างนะครับมีไอน้ำจำนวนมากและมีอุณหภูมิของน้ำทะเลค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นพายุที่ก่อตัวประมาณครึ่งหนึ่งนะครับจะก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิก
ครับ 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 ก็คงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ครับ ทีนี้ในเรื่องของเมื่อหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ย ก็น่าที่จะเข้าสู่ฤดูฝนครับ มีปัจจัยอะไรอีกครับที่ทำให้เราจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ ครับ
ก็ปัจจัยที่เราจะดูเป็นหลักก็คือเรื่องของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็เรื่องของปริมาณฝนที่ตก
ครับ
พื้นที่ที่มีฝนตก
อืม
นะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็เราก็จะตรวจสอบเรื่องของร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านอยู่เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ยืนยันถึงการตกต่ออย่างต่อเนื่องของฝนนะครับ
ครับกรมอุตุนิยมวิทยาประเมินไว้น่าจะสักราวๆวันที่เท่าไหร่หรือว่าช่วงไหนครับที่เราน่าจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
เบื้องต้นที่เราเราดูไว้นะครับฤดูฝนของประเทศไทยน่าจะเริ่มอยู่ในช่วง สิบแปด สิบเก้า หรือ ยี่สิบ
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นช่วงที่พายุ ไซโคลนและก่อตัวแล้วก็เคลื่อนเข้าชายฝั่งประเทศอินเดียนะครับ
ครับเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับจะเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ที่เราเข้าฤดูฝนหลังจากกลางพฤษภาคมไปเลยครับ
ครับในช่วงต้นของพฤษภาช่วงแรกๆของฤดูฝนคือพฤษภาคมเนี่ยนะครับก็ปริมาณฝนอาจจะยังไม่มากนักนะครับหลังจากนั้นปริมาณฝนจะเข้าเข้าสู่ภาวะปกตินะครับแต่ในช่วงครึ่งหลังในช่วงสิงหาและกันยาซึ่งเป็นช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยเราคาดว่าปีนี้ฝนในประเทศไทยจะมากกว่าค่าเฉลี่ยหรือค่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในส่วนของที่ลุ่มที่ลาดเชิงเขา
ฮะ ครับ ฮะ
เรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในในบริเวณ ที่เป็นที่ลุ่มที่ราบเชิงเขาในช่วงนั้นครับ
อืม ครับเห็นมีบอกว่าจะมีช่วงที่ฝนทิ้งช่วงด้วย
ครับปกติแล้วหลังจากเริ่มฤดูฝนไปแล้วประมาณสามสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์นะครับก็จะมีช่วงฝนทิ้งช่วงอาจจะ
ครับ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ซึ่งปีนี้เราเข้าในช่วงปลายมิถุนายนนะครับ ในช่วงปลายเดือนมิถุนาอาจจะมีช่วงฝนทิ้งช่วงคือฝนจะลดลงไปนะครับแล้วหลังจากนั้นฝนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับจากที่เราคาดการณ์ไว้ว่าปีนี้ปริมาณฝนโดยรวมจะสูงกว่าที่ผ่านมาครับปริมาณที่ว่านี้เป็นปริมาณสักเท่าไหร่ครับหรือว่าปริมาณน้ำฝนกี่มิลครับ
ก็คงไม่สามารถบอกเป็นมิลเป็นเม็ดได้เพราะแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยจะได้รับปริมาณฝนที่ไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
แต่โดยภาพรวมแล้วคาดว่าจะสูงกว่าค่าปกตินะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าในช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยฝนจะมากนะครับเพราะว่าในช่วงต้นนี้จะน้อยน้อยหน่อยนะครับ
ครับเน้นภาคไหนเป็นพิเศษไหมครับที่ปริมาณฝนอาจจะมากกว่าค่าปกติหรือว่าภาพรวมทั้งประเทศไทยเลยครับ
ก็จะเน้นอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับภาคใต้ฝั่งตกแล้วก็ภาคตะวันออกประเทศไทยจันทบุรีตราด
โอ้
ชลบุรีทางแถบนี้นะครับก็จะต้องระวังเรื่องของปริมาณฝนที่มากในช่วงดังกล่าวนะครับรวมทั้งบริเวณภาคกลางนะครับบริเวณที่ลุ่มภาคกลางแถบ เหนืออยุธยาขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำอยู่นะครับ
ครับ นี่ถือเป็นการส่งสัญญาณด้วยไหมครับทางบริเวณของภาคตะวันออกจะต้องเตรียมรับมือตั้งแต่ช่วงของต้นฤดูไปเลย
ครับปกติแล้วภาคตะวันออกนี่จะเป็นบริเวณที่มีฝนสูงที่สุดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตราด
ครับ ฮะ
นะครับจันทบุรีตราดจะเป็นพื้นที่รับน้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องเมื่อเริ่มฤดูฝนแล้วก็ต้องระวัง
ครับ
นะครับเพราะฝนที่มาจะมาแบบต่อเนื่องนะครับแล้วเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทะเลความชื้นจากทะเลในอ่าวไทยนี่ก็สามารถจะเข้ามาถึงได้ได้ง่ายนะครับ
อืม อืมมีนักวิชาการบางคนบอกว่าฝนที่ตกอาจจะไม่ได้อยู่เหนือเขื่อนบ้างกรมอุตุนิยมวิทยาประเมินไว้ยังไงหรือว่าเราสามารถที่จะคาดการณ์ได้ไหมครับว่าฝนที่มันตกนั้นมันจะอยู่เหนือเขื่อนหรืออยู่ใต้เขื่อนยังไงบ้างอะฮะ
คือฝนในช่วงฤดูฝนมันก็ตกกระจายทั่วประเทศนะครับแต่ปริมาณฝนใหญ่ๆ
ครับ
ที่พื้นที่ที่ฝนตกมากอย่างเช่นเช่นแถบภาคตะวันออกหรือภาคใต้
ครับ
ฝั่ง อันดามันเนี่ยก็อยู่ใต้เขื่อนนะครับส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่เหนือเขื่อนก็จะรับฝนนะครับเพียงแต่ถ้าเราต้องการฝนที่มีปริมาณมากๆนะครับก็จะต้องรอฝนจากลม ฝนจากพายุ depression
ครับ
ที่จะเคลื่อนผ่านประเทศลาวเข้ามานะครับซึ่งก็อาจจะเกิดได้ในช่วง
อืม
มิถุนากรกฎาหรือสิงหานะครับถ้าถ้าหลังจากนั้นไป
ครับ
สิงหาถึงกันยาเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าภาคกลาง
ครับ
หรือภาคตะวันออก ส่วนตุลาพฤศจิกาก็จะเข้าภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ครับ
หวังว่าฝนที่ตกในในช่วงต้นๆฤดูกาลเนี่ยจะมีพายุหลงเข้ามาบ้างนะครับ
ยังเป็นไปตามค่าเฉลี่ยเดิมไหมครับ หรือว่าในปีนี้ค่าเฉลี่ยจะแตกต่างกว่าปีที่ผ่านมาไหมครับ ว่าพายุที่จะเข้ามาในบริเวณผ่านประเทศไทย หรือว่าเฉียดประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็คาดว่าอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยเดิมก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกซึ่งปีนี้เราคาดว่าประเทศไทยจะมีพายุเข้าประมาณสองลูก
อืม ครับ
นะครับซึ่งถ้าโชคดีเราเข้าในช่วงต้นฤดูเราก็จะแก้ภัยแล้งได้เร็วขึ้นนะครับ